เฮ้ยเดี๋ยว ขอเสียงปรบมือต้อนรับฤทธิ์เรืองฤทธิ์และจูเนียร์กรวิทย์จากเวทีเดอะสตาร์
สวัสดีครับเอารักรถเดียวใจใจก็หาดู ฉันคือนี้ครับใจ ใจที่ล้านลาใจที่ล้านลาอยู่ที่เธอมันคือเจ้าชัว โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกกันเลิกหน่อยนะใจไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรเธอแล้วนะเธอพร้อมกันเลยล่ะสุดที่รักเมื่อเธอคนเดียวก็จากไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึง ฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธออยากมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังซึ้งใจ ไม่อยากจะคว้าตามที่ฝากไว้ I miss you เอาไปใครน่ารักขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเลย ขอบคุณมากครับ ไม่ได้โกงไม่ได้คิดไม่ได้เรียนไม่ได้ชิวแต่ว่าใจมันรู้ว่าอยากเจอ ตอบฉันมาสักนิดหนึ่งว่าคิดถึงฉันเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ฉันที่เพ้อ โอ้เธอช่วยหันมอง เลิกงานเลิกงานนะจะอายทำไมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรเสียแล้วนะเธอพร้อมกันหนึ่งรอบปะ ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึง ฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รัก พูดความในใจที่เธออยากมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังซึ้งใจ ไม่อยากจะคลาตามที่ฝากไว้ I miss you เอาไหนใครรักคนญี่ปุ่นคนนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยนะ น่ารักมากโอ้เธอช่วยหันมองหน่อย หลายครั้งไม่มาน้อยใจได้ไหมเพียงแค่อยากให้จำฉันขอสามคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รักแม้เธอจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกรักสุดที่รักพูดมาในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังซึ้งๆไม่อยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you คิดถึง ซึ้งป่ะ สวัสดีครับ เอาขอเสียงทักทายหน่อยแล้วสวัสดีครับ นะ ชอบนะ ก็วันนี้ก็พอดีว่าทีมงานเป็นญี่ปุ่นนะฮะ ก็เลย แต่งตัวทำผม เป็นญี่ปุ่นนิดนึงไม่ทราบว่าเออพอจะเหมือนญี่ปุ่นไหมฮะ ฮะ บางคนบอกเหมือนบางคนบอกไม่เหมือนจ๋าขอบคุณครับขอบคุณฮะอ่ะบัลลังก์ส่งไปญี่ปุ่นเลยนะฮะ ไม่ใช่คืองานวันนี้ อะไร ไม่พอดีว่าทีมงานเขาว่าเป็นงานญี่ปุ่นนะฮะเป็นงานเกี่ยวกับญี่ปุ่นนี่ก็เลยเฮ้ยไป search หาทรงผมใน Google ดู ฮะ ไม่รู้ไปมาไงได้ทรงนี้ แต่ฤทธิ์ชอบมากเลยนะ ตอนนี้เนี่ยใครผมยาวๆหน่อยมียางอยู่ในมือมัดเลย มัดแล้วด้วย เตรียมพร้อมกันมากจริง อ่ะนะฮะวันนี้ก็สวัสดีทักทายทุกคนนะครับวันนี้จริงๆเนี่ยต้องต้องต้องเรียกว่าขอประทานอภัยไว้แต่ต้นงานเลยนะฮะฟังเสียงฤทธิ์ฟังออกไหม ฤทธิ์ว่าวันนี้เสียงฤทธิ์เซ็กซี่มากเลยอ่ะ เออ โอเค miss you miss you เสียงเสียงที่เหลือแบ่งมาให้ฤทธิ์บ้างก็ได้ นะฮะ ไม่คืออยู่ดีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะฮะอยู่ดีเมื่อวานตื่นนอนมานะครับเหมือนเคยดูในซีรีส์ญี่ปุ่นไหมฮะตื่นนอนมาแล้วตาฉันบอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ของฤทธิ์แบบไม่เป็นอย่างนั้นตื่นนอนมาเสียงฉันหายอ่ะ คือแบบก็ตกใจมันเพิ่งเป็นเมื่อวานนี้เองเสร็จปุ๊บก็เลยแบบเฮ้ยกังวลเฮ้ยวันนี้จะต้องมีงานจะต้องมาที่นี่ที่นี่แหละนะฮะก็เลยทำไงดีไม่หายสักทีอ่ะเดี๋ยวลองนอนตื่นมาก่อนละกันจะเป็นยังไงนะฮะ นอนตื่นมาเสียงฉันก็ยังหายอยู่ ก็ตกใจนะฮะก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยเดี๋ยววันนี้มีน้องชายมาช่วยหนึ่งคนนะฮะ ดีมากจริงนะฮะ เดี๋ยวน้องชายมาช่วยหนึ่งคนวันนี้นะ เฮ้ยโทษนะออกมาโชว์แทนพี่หน่อยเว้ย ยังยังไม่ออกมาตอนนี้ เก็บไว้ก่อนนะฮะ น้องน้องจูเนียร์นะฮะก็เดี๋ยวมาได้ได้มาเจอกัน เดอะสตาร์ เจ็ดนะฮะเสียงฤทธิ์ยิ่งพูดไปเซ็กซี่ขึ้นตลอดเวลานะฮะ ไม่ ต้องบอกว่าจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่ฤทธิ์แบบปิดอ่านหนังสือสอบอยู่คือมันจะต้องสอบถ้าเกิดใครศึกษากับหมอดีมันจะมีสอบ เอ็น แอล อะไรเงี้ยก็ปิดอ่านหนังสือสอบอยู่นะฮะก็จริงไม่รับงานอะไรเลยผู้จัดการโทรมาเนี่ยมาด้วยวันนี้พี่จูนโทรมาบอกว่าเนี่ยฤทธิ์มีงานนึงติดต่อมาแบบอยากให้ฤทธิ์มามากฤทธิ์ก็บอกพี่ฤทธิ์ไม่รับพี่อ่านหนังสือสอบว่าเนี่ยเขาบอกเขาต้องการฤทธิ์คนเดียวเลยนะพี่ ริทก็บอกว่าไม่ได้พี่ที่อ่านหนังสือสอบอยู่อ่ะพี่งานเกี่ยวกับอะไรอ๋องานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวญี่ปุ่นอ่ะอ๋อพอดีริทว่างพอดีเลยพี่ พอบอกว่าญี่ปุ่นปุ๊บก็เลยมาได้ทันทีนะครับไม่หรอกด้วยความชอบแบบส่วนตัวอยู่แล้วแบบชอบไปญี่ปุ่นชอบไปเที่ยวเมืองนอกอะไรเงี้ยโดยเฉพาะญี่ปุ่นให้ริทไปนอนอยู่นู่นสามสามสามปีก็อยู่ได้นะ นะ ฮะ ไม่ให้ไปเหรอ เอาไปด้วย ซื้อตั๋วเอง ในงานโปรโมชั่นเยอะมากพูดเลย ที่จะมารับที่รับงานมาวันนี้เพราะว่า บิ๊กจะมาเอาโปรโมชั่นจากเขานี่แหละ ถ้าวันนี้ลิศไม่ได้โปรโมชั่นกลับบ้านนะลิศก็จะไม่ยอมกลับบ้าน คอยดูเลยลิศประกาศตัวบนเวทีนะพี่นะพี่ต้องหาให้ลิศให้ได้นะนะฮะ ฮะ งกเหรอ ใช่ยอมรับ ไม่วันนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับอองค์การนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวไม่มีป้ายด้วยนะครับองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่นนะครับประจำประเทศไทยนะครับหรือว่าชื่อย่อว่า เจ เอ็น ที โอ เอาขอบคุณนะครับปรบมือหน่อยเร็ว ให้รีบมาวันนี้ได้มาเจอทุกคนกันซึ่งก็ไม่ได้เจอนานแล้วเนาะนะ เมื่อวานอยู่ดีๆเกรดก็ออกอีกตัวหนึ่งแล้วอ่ะ แบบก็ตกใจอ่ะก็เรียนไปเล่นไปทำงานไปอยู่นะ ล่าสุดตอนต้นเดือนประกาศไปได้ เอ มาสองตัวแล้วนะฮะเทอมนี้เรียนห้าตัวใช่ไหมตอนนี้ประกาศสี่ตัวก็ตอนแรกประกาศ A ไปสองตัวเมื่อกี้เมื่อวานนี้ประกาศอีก A ตัว B บวกตัวอีกว่าทำไงดีนะ เกรดเฉลี่ยเทอมนี้ก็ไม่สูงมากก็ สามจุดแปด กว่าๆเอง ปวดหัวเลยไม่รู้เอาอะไรไปบรรจุในสมองไว้ แต่ไม่เป็นไรงาน เออดีดีใจกว่านี้ได้เองนะครับนะฮะ จ้า ตามสบายเลย อ่ะมี หนูพูดเล่น ขอบคุณครับ ขอ ขออนุญาตฝากไว้ก่อนครับ ตอนแรกคิดว่าเรียนหมอหกปีมานานแล้วนะ ตอนนี้อยากต่อถึงปอเอกเลย ถ้าจะเรียนได้ A ตัวละสิบบาทขนาดนี้ พูดเลยว่า ก็ได้มาหลายตัวแล้วนะ ดีนะที่เราหัวกับจานไว้ จานให้ผมเองผมให้จานครึ่งหนึ่ง ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีประเด็นนั้นพูดเล่นนะฮะอ่ะนะครับเดี๋ยววันนี้คือแค่เกริ่นหัววันนี้เวทีของเรามีเวลาจำกัดนะครับเดี๋ยวพูดมากไม่ได้เดี๋ยวไปกระทบเวทีอื่นเขานะครับก็เขามีเวลาให้ประมาณห้าสิบนาทีอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปต่อเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าแล้วก็มีน้องชายของอีกหนึ่งคนด้วยขอเสียงปรบมือต้อนรับจูเนียร์เดอะสตาร์ด้วยครับ เราไปต่อกับเพลงนี้เลย เพลงอะไรนะ I love your smile ครับ เอาขอเสียงหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ เวลาที่เจออะไรเซ็งๆก็เลยอารมณ์ไม่ดีมันมีแต่ทำให้ใจกระวนกระวายไม่ดีสักอย่างก็มีเธอนั้นที่เข้ามาทำให้ใจมันเย็นทุกที เวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้มันท้อใจไม่มีใครก็ทำเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดีก็ยังเป็นเธอทุกทีที่มาบรรเทาให้มันโล่งใจ
เสียงดีมาก
คนเดียวเท่านั้นเลยสามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึมที่เคยเศร้าเหงาอยู่ข้างในก็หายไป แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายรู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลวร้ายแต่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้ติดใจเหลือเกิน Your smile จะเป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile
โอเคเครียดก็รู้เป็นเศรษฐียิ้มเธอเป็นฝังในความคิดขโมยใจไปทีละนิดทุกครั้งที่เธอส่งยิ้มให้มันทำให้โลกที่วุ่นวายหยุดเคลื่อนหยุดไหวเหมือนว่าฉันนั้นขวัญไปเก็บยิ้มเธอไว้ในใจ Because I love your smile
จะมองกี่ทีจะมองกี่ครั้งก็ทำให้ฉันยิ้มตามทุกทีที่ยิ้มเอาไว้อย่างนั้นฉันคงไม่เบื่ออยากบอกว่าฉันโชคดีที่มีเธอคอยดูแลหัวใจ คนเดียวเท่านั้นแหละสามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึมที่เคยเศร้าเหงาอยู่ข้างในก็หายไป แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ I love your smile มาช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลวร้ายแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้ติดใจเหลือเกิน Your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile มาแค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉัน ก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลวร้ายแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้ติดใจเหลือเกิน Your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile.
เอาขอเสียงกับแดนเซอร์สองคนกันเลย ไป อ่ะแล้วก็ขอเสียงกับจูเนียร์นะครับ เดี๋ยว
ทักทายแบบญี่ปุ่น
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโซ
เดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ญี่ปุ่น แอฟริกาใต้ น้องเข้าใจผิด
ครับ
วันนี้
ครับผม
พี่คิดว่าพี่จะเอาน้องมาช่วยพี่
แต่ว่าพี่ช่วยน้องแทน
ใช่ไง เออแทนแทนที่จะช่วยพี่นิดนึงเนาะ
ครับ ช่วยกันไงเราวันนี้เรามาช่วยกันกระทันหันมากเลย
เออ พี่
บอกเมื่อวาน
ใช่
ชวนไปเที่ยว เฮ้ยจูเนียร์ว่างไหมชวนไปเที่ยว
ฮะ
บอกไปเที่ยวไหนครับพี่ หลอกหลอกมางานไง
อ๋อใช่
โอเคครับมุกนี้ถือว่าไม่ได้เตรียมกัน
ใช่ ไม่หรอกก็คือเอาน้องมาช่วย
ครับ
พี่กินน้ำกันแป๊บนึง เอาน้องมาช่วยเพราะว่าเมื่อวานมันก็พยายามหา
ครับ อืม ครับ แค่กินน้ำยังได้เสียงกรี๊ดเลย กินต่อได้ไหมครับ
ส่วนใหญ่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เนาะอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
มาเป็นฉบับครับ
อ๋อครับ อ๋อครับได้ครับตู้ไปรษณีย์ญี่ปุ่นอยู่ทางนู้นนะฮะเดี๋ยว
อ่าโปรดติดสแตมป์ด้วยครับสแตมป์สแตมป์สแตมป์มาติดสแตมป์นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ อ๋อครับครับครับ อ่ะ
โอเค
ไม่หรอกพอดีว่าจ้าขอบคุณครับ อาแจ้เจ็บคอครับขอบคุณครับ
ครับผม รักนะโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ามาขอบคุณครับ
แต่
จ้าครับขอบคุณครับฝากด้วย
ขอขอบคุณครับผม
อ่า
อ่าจะถามพี่ฤทธิ์เรื่องทรงผมอยู่พอดีเลยเราพูดจบไปหรือยัง
ขอบคุณครับยังฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้กันท้ายท้ายท้ายเพลงเนาะนะจ๊ะเวลาเราน้อยขอบคุณครับ
ยังอ๋อขอบคุณครับผมขอบคุณครับ อ่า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 
จ้าขอบคุณครับขอบคุณฮะเดี๋ยวให้กันท้ายท้ายงานเนาะเวลาเราน้อยฮะโอเค
ครับผม เมื่อกี้ตอนตอนร้องเพลง I Love Your Smile
ฮะ
สังเกตว่าไอ้ตรงนี้ของพี่มันเด้งมากเลยตรงเนี้ย
มันเป็นปอยหวานพี่
ไวว่ะ
ใช่
นี่ตั้งใจไหม
ตั้งใจ
ตั้งใจเลยเหรอ
ตอนแรกเขาจะรวบหมดพี่ว่าหยุด
เออ ทำไม
พี่ขอปอยหวานนี้ไว้ มันเป็นมันเป็นเสน่ห์เห็นไหมในนี้ไม่มีใครทำได้แบบพี่
เพราะ อ่า
ส่วนใหญ่รวบก็รวบหมดนี่เป็นปอยหวานเสน่ห์ของพี่ มันเป็นสไตล์ อืม
ครับผม
ไม่เดี๋ยววันนี้คือทีมงานของเราคือ ไปเที่ยวญี่ปุ่นพี่จะพาน้องพูดเรื่องประเทศญี่ปุ่นเคยไปญี่ปุ่นเปล่า
เคยครับ
ในที่นี้ใครเคยไปญี่ปุ่นบ้างครับขอยกมือหน่อยนะฮะ ไม่นับไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ ขอไปแบบไปที่ตัวไปอะฮะมีอ่าแสดงตัวนิดนึงไม่ค่อยมีใครเคยไปโอเคดีแล้วลิศจะพูดให้ฟังลิศไปญี่ปุ่นมาแล้วในชีวิตของลิศนะ
โอ้โห นับไปถ้วนเลย
ครั้งเดียว
<laughs>
ไม่คือไปไปญี่ปุ่นจะเล่าให้ฟังว่าเนี่ย
อ่า ครับ
คือตอนที่ลิศไปเนี่ยเขาก็จะมีแบบก็ลังเลแบบเขาจะประกาศยกเลิกวีซ่าอะไรเงี้ยลิศก็ไม่รู้เรื่องว่าตกลงจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกอะไรเงี้ย
อืม
เออสุดท้ายนี่ก็เออทำวีซ่าไปเถอะ
ครับ
ใช่ก็ไปทำวีซ่าแบบต้องโดดลงโดดเรียนคาบบ่ายไปทำวีซ่าเพื่อที่จะไปญี่ปุ่นให้ได้เพราะว่าเราจองตั๋วใกล้ๆเวลาไงอืมเสร็จปุ๊บ
อ่า
พอไปถึงพอไปถึงบินลงลงลงญี่ปุ่นปุ๊บแค่นั้นแหละได้วีซ่ามาเรียบร้อยแล้ว
ทำไมฮะ
ก็ใช้วีซ่าปกติ
อ่า
พอมันพอคิวเราเสร็จปุ๊บแค่นั้นแหละ
ครับ
มันปิดบูธวีซ่าแล้วมันก็ไม่ต้องใช้อีกเลย
อ้าว เอาแล้วที่เราทำมา
ก็ใช้เป็นคนสุดท้ายไง
จริงเหรอที่พี่โอ้โห
จริง คือแต่ก็รู้สึกดีว่าเอออย่างน้อยชีวิตหนึ่งได้ทำวีซ่าไปญี่ปุ่น
ครับ อ่าเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้ไม่ได้ทำแล้ว
เขาไม่ต้องทำแล้วเขาไปเลยไปง่ายมากซื้อตั๋วเครื่องบินอยากบินก็บินไปเลย
อื ม ครับ
ใช่ จริงๆนะครับก็วางแผนอยู่เหมือนกันว่าอยากจะไปอีกรอบหนึ่งวันนี้เลยมาหาโปรโมชั่น ไปกับป้า
ไป ไปไหมฮะ
ไป อ่า ลิศว่าป้าไม่ควรไม่ไม่ต้องไปญี่ปุ่นหรอก ลิศจะพาป้าไปจีมเสียบัวบัวหิมะ
เอามาทำอะไรพี่
พวก ปวดข้อปวดเข่า อย่างเงี้ยวันนี้จะหายไว รอเล่น ใช่ เออก็คือตอนนี้มันสะดวกสบายมาก
ใช
ญี่ปุ่นตอนนี้คือไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้วีซ่าเข้าทราบแล้วเนาะทุกคน
่
ทราบแล้วใช่ไหมฮะแล้วไปไหม ขอตังค์ด้วย โทษนะครับนี่ไม่ใช่ชาเขียวนะครับจะพาไปยกแก๊งขนาดนี้
โอ้
ก็ใครจะไปก็ไปได้ไปดูโปรโมชั่นในงานมีเยอะแยะเขามีโซนโซนญี่ปุ่นอยู่ข้างในนู้นไปหาเอาจะมีป้ายอะไรนะ
อืม ครับ
เจ เอ็น ที โอ ติดอยู่
ใช่ครับ
เข้าไปดูเลยมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายซึ่งลิศได้ขูดรีดกับพี่ทีมงานเรียบร้อยแล้วว่าเก็บโปรโมชั่นนี้ให้ลิศด้วยนะครับลิศจะเอาลิศจะเอาไปญี่ปุ่นนะฮะอ่าอืมเดี๋ยวรอบหน้า
อืม ครับ
มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับญี่ปุ่นมาเล่าให้ฟังอีก
โอ้
ยังไม่หมดประสบการณ์ที่เยอะ
อ๋อไปกี่วันเนี่ยที่ไปมาไปกี่วันพี่
ห้าวัน
ห้าวันประสบการณ์เยอะเลย
เยอะมากใช่เดี๋ยวเล่าให้ฟังรอบหน้าเพลงต่อไปที่เราจะร้องกันเสียงเริ่มไปทุกทีแล้วนะฮะอืมช่วยร้องด้วยนะจูเนียร์ช่วยร้องด้วยนะ
ครับผม ครับ อ่า ได้ครับ
กับเพลงนี้เลยฮะ
ครับ
ชอบก็จีบครับ